เขียนกันนะเนี่ยเขียนธรรมดามาก ไอ้นุมันหลับในวะ หลับเป็นตายอ่ะ เห็นไหม
ไม่สบายเลย
ตื่นแล้ว
จารย์ขอวิธีอื่นอย่าเอามาเปรียบเทียบ
งง หลับเหรอวะ
โลกเปล่า พลิกไม่ได้